สวัสดีครับพบกับรายการทันเทรนด์ลงทุนทองกับบทวิเคราะห์ราคาทองคำช่วงบ่ายกับผมธีรวัฒน์เจ้าหน้าที่ฝ่ายกลยุทธ์บริษัทออสสิริสครับวันนี้เราจะมาวิเคราะห์ถึงทิศทางราคาทองคำกันครับหลังจากที่ช่วงท้ายสัปดาห์ที่แล้วนะครับราคาทองคำก็พยายามดันราคาขึ้นทดสอบแนวต้านบริเวณ 1,987 เหรียญนะครับแต่ตรงนี้ก็ยังไม่สามารถที่จะข้ามไปมากกว่า 1,990 เหรียญนะครับก็เลยทำให้ราคาทองคำเนี่ยเจอแรงขายกดราคาปรับตัวกลับลงมานะครับแล้วก็มากลับมาปิดลบนะครับซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันครับ
สงกรานต์นี้ สั่งทำทองให้ครอบครัว ด้วยทองคำแท่งรูปแบบสั่งทำพิเศษที่ไม่เหมือนใคร เริ่มต้น 1,000 บาท ลิงก์อยู่ใต้คลิป คลิกเลย
สำหรับราคาสมาคมการค้าทองคำนะครับตั้งแต่ช่วงเช้ามาจนถึงปัจจุบันนะครับปรับเปลี่ยนถึง3ครั้งด้วยกันนะครับโดยครั้งล่าสุดฝั่งขายอยู่ 31,750 ซื้ออยู่ 31,850 ปรับเปลี่ยนประมาณลบ50นะครับส่วนราคาของทาง ausiris เองฝั่งขายอยู่ 31,844 ซื้ออยู่ 31,885 ปรับเปลี่ยนประมาณลบ83นะครับส่วนราคาตัว spot เองอยู่ 1,959 1,960 เหรียญครับมาต่อกันที่การประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญในค่ำคืนนี้นะครับสำหรับค่ำคืนนี้จะมีประกาศในช่วงเวลา 3 ทุ่มนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวเลขรายงานดัชนี ผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อในภาคการผลิตนะครับซึ่งตรงนี้ตัวเลขคาดการณ์อยู่ที่ 47.5 คาดการณ์ว่าจะประกาศออกมาน้อยกว่าการประกาศครั้งที่แล้วที่ประกาศไว้ 47.7 นะครับซึ่งตรงนี้จะออกมาตามที่คาดการณ์ก็จะเป็นปัจจัยบวกต่อราคาทองคำครับมากันที่ค่าเงินดอลลาร์กันครับสำหรับตัวค่าเงินดอลลาร์นะครับตอนนี้อยู่ 102 เหรียญ.70 นะครับก็เริ่มย่อลงมานะครับซึ่งโดยภาพรวมจะเห็นได้ว่าตัวค่าเงินดอลลาร์หลังจากที่ปรับตัวแข็งค่าลงมานะครับณตอนนี้ก็ฟอร์มตัวในลักษณะ อยู่ในกรอบเหมือนเดิมนะครับก็คือกรอบ sideway แล้วก็พยายาม ดันนะครับลงมาแล้วก็พยายามดันกลับขึ้นไปนะครับแต่ก็ยังไม่สามารถเบรกกรอบแนวต้านโซนนี้ครับโซนแถว103เหรียญ.27 ขึ้นไปได้นะครับตรงนี้ไม่ผ่านและปัจจุบันก็มีการย่อกลับลงมานะครับแต่เมื่อย่อมาแล้วก็ต้องดูนะครับในกรอบ ช่วงแนวรับแถวแถว102เหรียญ.00 ตรงนี้ครับว่าลงมาแล้วหลุดไหมถ้าไม่หลุดก็มีโอกาสที่จะเด้งกลับขึ้นไปอีกก็เป็นไปได้ครับที่ตัวค่าเงินดอลลาร์เองนะครับณตอนนี้หลังจากที่มีการปรับตัวลงมาเนี่ยก็อาจจะพักฐานแถวๆนี้นะครับเพราะว่ากรอบที่ค่าเงินดอลลาร์เนี่ยยัง test หรือยังเคลื่อนไหวอยู่โซนนี้ครับก็คือเป็นกรอบโซนที่ค่าเงินดอลลาร์ในอดีตตรงโซนนี้ครับที่เคยสะสมแรงซื้อแล้วก็เบรกขึ้นไปดังนั้นเมื่อปรับตัวกลับลงมาตรงนี้ครับไม่หลุดดีดกลับนะครับไม่หลุดแล้วก็ดีดกลับดังนั้นต้องดูนะปัจจุบันครับว่าสำหรับตัวค่าเงินดอลลาร์เองนะครับว่าลงมาแล้วหลุดต่ำกว่าโซนแนวรับ102เหรียญ.31 ถึง102เหรียญ.18 ลงไปไหมถ้าไม่หลุดก็มีโอกาสที่จะเด้งกลับขึ้นไปนะครับแล้วก็มองว่าฟอร์มตัวอาจจะยังคง sideway อยู่ในกรอบโซนด้านล่างนี้ก่อนนะครับสำหรับตัวค่าเงินดอลลาร์ครับ มาต่อกันที่ค่าเงินบาทนะครับสำหรับค่าเงินบาทตอนนี้อยู่ 34.41 นะครับก็อ่อนค่ากลับขึ้นมานะครับซึ่งโดยภาพรวมสำหรับตัวค่าเงินบาทนะครับก็วิ่งหรือเคลื่อนไหวนะครับในลักษณะใกล้เคียงเหมือนกับค่าเงินดอลลาร์จะเห็นได้ว่าหลังจากที่มีการปรับตัวนะครับแข็งค่าลงมาโซนนี้ครับ เห็นได้ว่าปรับตัวลงมานะครับแล้วก็ฟอร์มตัวขึ้นไปนะครับสร้าง high ข้างบนนะครับแล้วก็ปรับตัวมาครั้งหนึ่งก็จะเห็นได้ว่าฟอร์มตัวนะครับสร้าง low ข้างล่างตรงโซนนี้นะครับก็คือแถวๆสัก 33.80 ถึง 34.01 นะครับตรงนี้ไม่หลุดนะครับจะเห็นได้ว่ารอบหลังเนี่ยไม่หลุดนะครับรอบนี้ไม่หลุดแล้วก็ดีดกลับขึ้นไปก็จะเห็นได้ว่าลักษณะของตัวค่าเงินบาทเองนะครับก็ยังคงฟอร์มตัวในลักษณะ sideway ออกด้านข้างเช่นเดียวกันก็ต้องดูครับณปัจจุบันเนี่ยขึ้นมา test แนวต้านโซนเดิมก็คือโซน 34.45 ละก็ต้องดูครับแนวต้านโซนนี้ครับก็คือ 34.56 จะสามารถเบรกขึ้นไปได้ไหมถ้าเบรกได้นะครับและยิ่งเบรกกรอบนี้ครับกรอบที่เคยเคลื่อนไหวโซนนี้ครับแล้วก็ปรับหลุดลงมาเนี่ยถ้าเบรกมากกว่า 34.66 ขึ้นไปได้ตรงนี้ก็มองว่าค่าเงินบาทยังมีโอกาสที่จะอ่อนค่ากลับขึ้นไปครับแต่ถ้ายังไม่ผ่านก็เป็นไปได้ที่จะสลับแข็งค่ากลับลงมา test ในส่วนของกรอบแนวรับด้านล่างก่อนนะครับมาต่อกันที่ spot ราคาทองคำนะครับตอนนี้ก็อยู่ 1,964 เหรียญก็ rebound กลับขึ้นมานะครับหลังจากตั้งแต่ช่วงเช้ามาจนถึงช่วงบ่ายๆราคาก็มีการปรับย่อลงมาแล้วก็มา test ในส่วนของช่วงแนวรับแรก 1,953 เหรียญนะครับลงมา test โซนแถวๆนี้นะครับลงมาทำ low แถวพันสัก 1,950 เหรียญ49 เหรียญนะครับตรงนี้ไม่หลุดก็มีแรงซื้อดันราคาขึ้นมานะครับซึ่งโดยภาพรวมสำหรับตัว spot ราคาทองคำเองนะครับตั้งแต่ช่วงคืน วันศุกร์นะครับราคาเนี่ย พยายามดันราคาขึ้นไปนะครับเห็นได้ว่าฟอร์มตัวในกรอบโซนด้านบนด้านนี้ครับแล้วก็พยายามดันขึ้นไปโซนนี้ครับ 1,987 เหรียญไม่ผ่านก็มีแรงขายกดราคาปรับตัวกลับลงมานะครับแล้วก็ตรงนี้ทำให้ราคาเนี่ยมีการกลับมาปิดลบนะครับก็คือปิดต่ำกว่าช่วง 1,980 ถึง 1,990 เหรียญลงมานะครับซึ่งตรงนี้ก็เลยทำให้ทิศทางราคาทองคำนะครับณปัจจุบันมองว่าราคาทองคำเนี่ยยังมีโอกาสที่จะย่อได้อยู่นะครับหลังจากที่ปิดลบกลับลงมานะครับแต่ทั้งนี้สำหรับตัว spot ราคาทองคำเองนะครับถึงแม้ว่าจะปิดลบก็จริงนะครับถ้าถามว่าตรงนี้ราคายังมีโอกาสที่จะย่อมาแล้วจะ ปรับตัวลงเลยหรือเปล่านะครับตรงนี้นะครับจะเห็นได้ว่าราคาทองคำเนี่ยมีการฟอร์มตัวนะครับถ้าเราตีกรอบเนี่ยจะเห็นได้ว่าฟอร์มตัวในลักษณะ sideway นะครับ จะเห็นได้ว่าราคาเนี่ย รอบก่อนหน้านี้ครับก่อนที่มา 1,897 เหรียญเนี่ยเคยขึ้นไป 2,000 กับ 3 เหรียญถูกไหมครับขึ้นมาโซนนี้ไม่ผ่านปรับลง 2,009 เหรียญปรับลงนะครับแต่เมื่อปรับมาแล้วเห็นได้ว่าโซนนี้ไม่หลุดนะครับต่ำกว่า 1,935 34 เหรียญก็ปรับขึ้นมานะครับตรงนี้ 1,945 เหรียญก็ปรับขึ้นมาดังนั้นนะครับสำหรับทิศทางราคาทองคำตรงนี้ณปัจจุบันก็ถือว่าราคาเนี่ยมีการเคลื่อนไหวในกรอบ sideway นะครับ มีการเคลื่อนไหวในกรอบ sideway นะครับ ดังนั้นสำหรับตัว spot ราคาทองคำนะครับ ถึงแม้ว่า ปิดลบลงมานะครับทิศทางก็ยังมีโอกาสถ้ามองภาพนะครับณปัจจุบันถ้ายังไม่เบรกแนวต้านเดิมขึ้นไป 1,980 ถึง 90 เหรียญนะครับ ก็ยังมองว่ายังมีโอกาสย่อได้อยู่ แต่ย่อแล้วถ้าภาพใหญ่จริงๆนะครับ ภาพเนี่ยณตอนปัจจุบันเนี่ยยังถือว่ายังอยู่ในกรอบ sideway นะครับ ก็ลุ้นว่าลงมาแล้วไม่หลุดต่ำกว่า 1,935 34 เหรียญก็มีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไปครับ ดังนั้นสำหรับท่านผู้ฟังนะครับที่เล่นรอบ ระยะสั้นนะครับ ตรงนี้ ก็แนะนำครับว่าให้เล่นซื้อขายตามกรอบนะครับ โดยมองว่าถ้าราคาเนี่ยมีการปรับย่อลงมาอย่างล่าสุดลงมา test แนวรับแรกละ 1,953 ในราคาไทยก็ประมาณ 31,800 นะครับ แต่ถ้าณปัจจุบันเนี่ยถ้าขึ้นมาแล้วไม่ผ่านมีการปรับลงมาก่อนนะครับ ก็ลุ้นว่ายังยืนเหนือโซน 1,934 35 เหรียญก็คือเต็มที่ไม่ควรหลุดต่ำกว่า 1,936 เหรียญนะครับ ก็มองว่าลงมารับที่ 2,945 เหรียญราคาอยู่ 31,680 เต็มที่นะครับในจุดในการเฉลี่ยไม้ 31,540 กับ spot 1,936 เหรียญครับลุ้นว่าลงมาแล้วไม่หลุดนะครับ ตรงนี้ลุ้นเด้งกลับขึ้นไปนะครับแล้วก็เด้งกลับขึ้นไปเหมือนเช่นเดิมครับ ด้วยความที่ว่าเป็น sideway ถูกไหมครับในกรอบก็ยังคงแนะนำว่าถ้าราคาเนี่ยมีการเด้งกลับขึ้นมานะครับแนวต้านแรก 1,975 เหรียญราคาอยู่ 32,000 กว่า 60 ถัดมา 1,984 เหรียญราคาไทยอยู่ 32,190 ก็ยังคงแนะนำทยอยขายทำกำไรก่อนครับแบ่งขายทำกำไร เพราะว่า มองว่าถ้าโซนเนี้ยจะเห็นว่าโซนนี้ขึ้นมาไม่ผ่านนะครับปรับลง ดังนั้นก็ลุ้นว่าจะสามารถเบรกได้ไหม ถ้ายังเบรกไม่ได้ก็มองว่ายังมีโอกาสที่จะสลับย่อกลับลงมา ยกเว้นว่าถ้าเบรกมากกว่า 1,984 เหรียญตรงนั้นค่อยไปพิจารณาในขายแนวต้านด้านบนนะครับก็คือช่วง 1,993 เหรียญก็คือราคาไทยอยู่ 32,320 นะครับ ดังนั้นก็ยังคงแนะนำให้ซื้อขายตามกรอบก่อนนะครับสำหรับคนที่เล่นรอบนะครับ ส่วนใครที่เล่นระยะกลางๆถึงยาวนะครับ แล้วก็ไม่อยากจะรอลุ้นว่าหลุดต่ำกว่า 1,936 36 หรือ 35 เหรียญนะครับ เป็นจุดเสี่ยงซื้อนะครับก็คือ 1,936 เหรียญอยู่ 31,540 นะครับ จุดนี้ลุ้นว่าลงมาไม่หลุดแล้วก็ดีดกลับขึ้นไปนี่สำหรับคนที่เล่นระยะกลางๆนะครับ ที่มารับความเสี่ยงในโซนแถวๆนี้นะครับ แต่ถ้าใครที่รออยู่นะครับ ต้องรอดูครับว่า จะสามารถเบรกหลุดได้หรือไม่นะครับ เพราะว่าด้วยความที่เคลื่อนไหว sideway ใช่ไหมครับ ถ้าเป็นภาพกรอบ sideway เนี่ย ก็คือลุ้นว่า 1 จะเบรกขึ้นด้านบนไหมหรือ 2 ขึ้นมาแล้วไม่ผ่านแล้วลงมาเนี่ยเบรกหลุดหรือเปล่านะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นกรอบ sideway นะครับ ก็ต้องรอคือรอเบรกแนวต้านกับเบรกในส่วนของตัวแนวรับนะครับ ดังนั้นสำหรับคนที่เล่นระยะกลางๆนะครับ เหมือนเดิมครับ ก็คือจุดเนี่ยครับตั้งแต่ 1,934 ลงมาเนี่ยครับ ถึง 1,912 13 เหรียญ14 เหรียญแถวๆเนี่ยครับก็คือเป็นจุดแรกในการทยอยเก็บนะครับแล้วก็ จุด 1,911 เหรียญลงมาเนี่ยจนถึง 1,890 เหรียญก็เป็นจุดช่วงที่2นะครับ ในการทยอยเก็บเป็นจุดที่2นะครับสำหรับคนที่เล่นระยะกลางๆแต่ถ้าโซนเนี้ยก็ต้องรอหน่อยนะครับว่าจะเบรกหลุด sideway โซนนี้ครับมอง ผมว่าขึ้นไปไม่ผ่านปรับลงมาแล้วเบรกหลุดอันเนี้ยก็ค่อยรอลุ้นครับว่า ต้องรอว่าเบรกหลุดนี้ไหมถ้าหลุดต่ำกว่าโซนเนี้ยครับ 1,935 เหรียญตรงเนี้ยก็มีโอกาสที่จะย่อได้อยู่ครับดังนั้นค่อยไปพิจารณาในการเก็บในส่วนของกรอบโซนเนี้ย เพิ่มในช่วงแรกๆนะครับ ดังนั้นนะครับก็สรุปนะครับสำหรับทิศทางหลังจากที่ราคาเนี่ยปิดลบกลับลงมาก็ตรงนี้ก็ยังมองว่ายังมีโอกาสย่อได้อยู่นะครับขึ้นไปแล้วยังไม่ผ่านมากกว่า 1,983 เหรียญ84 เหรียญขึ้นไปก็ยังมองว่ายังมีโอกาสย่อได้อยู่แต่ย่อแล้ว ก็บอกว่าภาพใหญ่เนี่ยครับณตอนปัจจุบันถือว่ายังไซด์เวย์อยู่ในกรอบนะครับดังนั้นก็มองว่าถ้าย่อมาแล้วยังยืนแนวรับที่ผมแจ้งไปได้นะครับตรงนี้ก็ยังมีโอกาสที่จะหลับดีดกลับขึ้นมานะครับดังนั้นก็ยังคงแนะนำให้เล่นซื้อขายตามกรอบแนวรับแนวต้านนะครับแล้วก็ก่อนจบกันไปครับสำหรับคลิปวิเคราะห์ราคาทองคำนะครับตรงนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดฝากติดตามกันไว้นะครับเพื่อไม่พลาดกับคลิปวิเคราะห์ราคาทองคำทั้งช่วงเช้าและช่วงบ่ายครับ
ซื้อขายทองคำออนไลน์กับ ausiris สแกนเลยครับ